มาถึงแล้วครับ เราพาคณะเดินทางสู่แก่งกระเบานะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็อันนี้คือ
มาท่านยืนถ่ายกับแม่หน่อย
ตอนนี้เราบุกแล้วครับ ตอนนี้ คณะเราพร้อมที่จะลุย
ไม่เห็นตั้งนานแล้วเนาะ
ครับ มาแล้วครับ อันนี้สักครู่นะครับ ก็จะไปอยู่ในท้องของเรา อันนี้ได้เวลาอาหารกลางวันเป๊ะ อันนี้ก็ได้เวลาอาหารกลางวัน ก็ได้รับประทานอาหารกลางวันเป๊ะตรงเวลาครับ ครับผม นี่อิ่มแล้วก็ย่อยครับ นั่ง เตรียมขึ้นรถ เวลากินข้าวกินกลางถ่ายถ่ายขณะกินครับ